กลิ่นหอมมาก อีกหน่อยหนึ่งก็จะได้กินแล้ว ข้าไม่เจอเจ้ามาสักพักหนึ่งไม่คิดเลยนะว่าเจ้าจะมีฝีมือในการย่างเนื้อด้วย นี่หรือว่าเจ้าต้องเจอกับปัญหามาบ่อยครั้ง เออ คือว่า เนื้อนี่จะต้องกินก่อนไม่เกินสามวัน แล้วเราก็ห่างกันมาเป็นเวลานาน ข้าก็ต้องมีอะไรเพิ่มบ้างสิ โอ้ดีเลย งั้นข้าจะเอาไวน์มาดื่มด้วย ไวน์หยวนชางเซียนบริสุทธิ์มาแล้ว อ่ะ นี่ของเจ้า ดื่มแล้วนะ ฮะ นี่เหมือนข้าอย่างนั้นเหรอ รู้สึกดีมาก เออเหรอทันทีที่ข้าดื่มไวน์แก้วนี้ก็มีพลังรวมตัวกันที่ตันเถียนของข้า มันทำให้ต้นไม้แห่งการต่อสู้เติบโตขึ้นครึ่งหนึ่ง ไวน์หยวนชางเซียนบริสุทธิ์นี่เกินความคาดหวังของข้ามาก ขอบคุณมากเจ้าหญิง ข้าดีใจมากที่ได้ดื่มไวน์กับท่าน เจ้าดีใจอะไร มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่ต้องมางงเลย ข้ายกจอกไวน์ขึ้น เจ้าไม่แม้แต่จะมาชนจอกกับข้าเลย เออ เรื่องแค่นี้เหรอ งั้นข้าจะชดเชยให้โอเคไหม เจ้าไม่ต้องมาทำเฉย เจ้าไม่มีทางชดเชยได้หรอก เพียงแค่เจ้าดื่มไวน์กับข้าแบบนี้ก็พอแล้ว ยังไงซะ ข้าดื่มไวน์เสร็จข้าก็จะจากไปแล้ว นี่เจ้าหญิงหมายความว่าอะไร ทำไมเจ้าไม่เต็มใจจะดื่มหรอ เออ ข้าจะดื่ม ข้าจะดื่ม งั้นก็ดื่มสิ องค์หญิงเขารู้ความหมายของการดื่มไวน์ไหมเนี่ย ไร้ประโยชน์จริงๆเลย ดื่มไม่กี่จอกก็เมาแล้ว เออ มาอีก มาอีก ข้ายังไหว ห่างกันไปตั้งนานเจ้าก็ยังไม่เปลี่ยนเลย งั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกัน จากนี้ไปเจ้าเป็นของข้า ตาประทับหัวใจ ด้วยตาประทับหัวใจนี้ถ้าเกิดฉินหนานเกิดอันตรายขึ้นข้าก็จะรู้สึกได้ ข้าจะไปแล้วเจ้าอย่าทำอะไรเกินตัวล่ะ ไม่เช่นนั้นอย่ามาโทษข้าที่จะฆ่าเจ้า ฮ่า แล้วเจ้าหญิงล่ะ ไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วเจ้าหญิงเป็นทายาทของสวนว่านเหยา จึงเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะใช้เวลากับเราสามวัน เมื่อคืนข้ามัวแต่ดื่มข้าจึงไม่ได้สังเกตว่าในถ้ำแสงจันทร์นี้มีสมบัติอยู่มากมาย หินแสงเก้าสีนี้มีปัญญาทางจิตวิญญาณ ข้าจะช่วยเอง ฮึบ หินแสงเก้าสีข้าได้ช่วยเจ้าแล้ว เจ้าต้องตอบแทนข้าบ้าง พลึบ ขอบคุณมากที่ช่วยข้า ถ้าเกิดข้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากเจ้า ข้าจะต้องฝึกฝนกว่าร้อยปีถึงจะแปลงเป็นมนุษย์ได้ ข้าไม่มีรางวัลให้เจ้าหรอกนะ แต่ถ้าเกิดเจ้าต้องการเจอวิญญาณของเหลียงหวง ข้าสามารถเปิดประตูให้เจ้าได้ งั้นก็รบกวนด้วย เจ้าจงจำเอาไว้ เจ้ามีเวลาเพียงแค่ห้าก้านธูปเท่านั้น ได้เลย นี่คนที่อยู่ในโลงคือวิญญาณของเหลียงหวงอย่างนั้นเหรอ แม้แต่โลงศพก็ยังเป็นสมบัติล้ำค่าเลย เอ๋ช่างเป็นเปลวไฟที่น่ากลัวยิ่งนัก งั้นข้าจะต้องลองใช้คันเบ็ดนี่ดู มาดูกันว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนกัน ภายในเวลาห้าก้านธูปเจ้าจะได้สมบัติมากี่ชิ้น เออติดมาแล้ว ดูเหมือนว่าจะได้ผล ตอนนี้เราได้สมบัติมาสามชิ้นแล้ว